ขึ้นวันละสามรอบหนูผอมแน่ ขึ้นวันละสามรอบ
เราไม่ขอโอเค
เอาจริงๆนะ มันต้องผอมนะ
ขึ้นร้อยสิบรอบเลยสอง
<laughs> มันต้องผอมแล้วล่ะ ร้อนดีแท้ เดี๋ยวรีโนเวทหลังข้างๆต่อ วิวคือดีมากอะเนาะ วิวคือดีมาก ลมเย็น เมื่อวานลูกขึ้นมาตาม ลูกก็ไม่ลงจ้ะ <laughs> ลูกก็นอนด้วยเลยจ้ะ จ้า
รองเท้าให้แล้ว
จ้ะ
เช้านี้
ติดกระจกก็งามแล้วเนาะ แต่คือวิวตรงเนี้ยคือแบบต้นมะพร้าว เราน่าจะจ้างข้างบ้านปลูกต้นมะพร้าวอีกหลายๆต้นเนาะ เหมือนชายทะเลอะไรอย่างเงี้ย ได้โปรดเถอะไง please คุณปลูกต้นมะพร้าวอีกเถอะไง ถามเฮียว่าใจสู้หรือเปล่าเนี่ย
เฮียว่าไง เฮียโอเคไหม
กล้าขัดใจหนูเปล่า นี่ สวยสักขนาดนี้อืม บ้านบ้านไม่ใช่หนู <laughs> สวยสวยสักขนาดนี้นี่บ้านนะไม่ใช่หนูที่สวยอะ
ใจไหมใจไหม
ถูกใจจังไง คือแบบว่าสวยงามตามท้องเรื่อง
เราใส่กระจกสวยทาสีแล้วสวย ผ่านแล้วยังสวย
ขับรถผ่านลูกค้าชมค่ะลูกค้าบอกโอ้โหบ้านเฮียแมวสวยมากบอกงี้ สวยงามตามท้องเรื่องสวยงามตามหนองเจิง
เราใส่กระจก คุณคุณรู้สมั่งใครทำ
รู้สมั่งไง
ช่างด้วน
แต่สำเร็จอย่างนี้ได้โอ้โห
<laughs> ก็จะได้อย่างนี้
ไม่ได้
เจ้าของบ้านก็ต้องใจสู้ด้วยนะ
เดี๋ยวแขนขาไปสั่น
ทำดีเดี๋ยวมีติ๊บให้ เจ๊บอก เลี้ยงช้าง เดี๋ยวนี้เจ๊เจ๊ช้างเลี้ยง ลูกค้าเห็นก็บอกสวย
ใช่ค่ะ
ใช่สิ
มันต้องใช่แหละเนาะ
เหล็กใช้เหล็กเป็นโรงงานเลย
เหล็กเป็นโรงงานเลยจ้าแค่ระเบียงแค่ระเบียงก็นะ แค่ระเบียงก็เกือบสองแสนแล้วนะพอนับจากแบบว่าเส้นหนึ่งมันตัดได้
สิคะ
ใช่ เงินต้องถึงด้วยจ้ะ <laughs> งานรีโนเวทโอ้โหแพงอะเนาะ แต่เราต้องใจสู้อะ
แล้วนี่ช่องไหนเนี่ย ยังไงจะเขาจะได้คำนวณได้วัดคำนวณ
มันเท่าช่องนี้ไหมคะ
เอานะ ถ้าใส่สองสองบานไม่ได้หรอกใหญ่อะ
มันใหญ่จัด ก็ต้องเป็นสี่นะ
สี่ สี่บานลูก
อืม อันนี้ก็สี่ได้ไหม มันพอๆกันนู้นอะ
เราไม่ใส่อันนี้ ล้างสาม
สามหรือสี่มันสวยกันนะหนู
อ่าเอาลงมาคุย สามสี่
อันสี่นะมันจะ